อีกหนึ่งเรื่องของการให้โอกาสค่ะพี่บอลต้องบอกว่าก็มีหน่วยงานหนึ่งนะในการที่เขาเนี่ยให้โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เขามีการขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมีการกู้ยืมไปแล้ว แต่ไม่มีการชดใช้ก็ทำให้น้องๆนักเรียนรุ่นหลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีเงินตรงนี้ใช
อืม อา ขาดโอกาสไปใช่ เพ่ราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ อย่างที่บอกว่ารัฐบาลครับ ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการศึกษา ถือว่าเป็นเรือธงสำคัญในการที่จะเดินหน้าประเทศไทยต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรื่องนี้สำคัญมากครับ เรื่องของการที่ทางกยศเนี่ยจะลงพื้นที่นะฮะในการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กยศด้วยรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะฮะจากผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาครับ ท่านดรนันทวันวงศ์ขจรกิตินะฮะจะมาพูดคุยเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้กยศนั่นเอง ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณบอลแล้วก็คุณยานัทค่ะ
ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของรายละเอียดของโครงการหน่อยค่ะว่าที่มารายละเอียดเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็โครงการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ก็มาจากการที่เรามีพรบใหม่นะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ก็จะให้ผู้กู้ของเรานะคะมีโอกาสนะคะได้ กลับเข้ามาในระบบนะคะใช้ account ที่มีอยู่เนี่ยสามารถกลับเข้ามาได้
อืม
แล้วก็มาปรับโครงสร้างหนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะปกตินะคะหรือค้างชำระเนี่ยกลับเข้ามาอันดับแรกเลยที่ผู้กู้จะได้รับผลประโยชน์ไปเลยก็คือปลดผู้ค้ำออกไปจากสัญญาใหม่
อืม ครับ อืม
เลยนะคะ
อืม
อืม
อันดับที่สองก็คือ
ดีมากดีมากครับ
จะมีการแขวนนะคะหรือว่าเราพักไว้ก็คือเบี้ยปรับทั้งหมด
อืม
เราจะคิดแค่เงินต้นดอกเบี้ยนะคะส่วนเบี้ยปรับเนี่ยเราจะแขวนไว้เลยจนกว่าสัญญาใหม่จะสิ้นสุดเมื่อสิ้นสุดแล้วเบี้ยปรับจะถูก
อ๋อคิดแค่
ระงับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์โดยตรงครับ
แล้วสัญญาฉบับใหม่นี้ก็ อีกสิบห้าปียาวๆกว่าไปอีกสิบห้าปีจนกว่างวดสุดท้ายไม่เกินหกสิบอายุหกสิบห้านั่นหมายว่ารายเดือนก็ต้องน้อยลง
ครับ
อืมค่ะ
พอเราขยายออกไปอีกนะคะก็แต่ว่ายังคงเดิมก็คือดอกเบี้ยยังเหลือแค่
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะเรายังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ
อื
ส่วนค่าปรับเราลดลงตามพรบใหม่ก็คือเหลือ
ม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ
อืม้
เรียกว่าคนที่อ่าอยากจะมาปรับโครงสร้างเนี่ยได้ประโยชน์โดยตรงเยอะมาก
ค่ะ
นะฮะเรื่องของการแขวนเบี้ยปรับไปเลย ปลดผู้ค้ำด้วยอันนี้ดีมากๆเลยผู้ที่มาค้ำประกันด้วย
อืม
แล้วก็ยืดไปถึง สิบห้า ปีนะฮะผ่อนก็น้อยลงด้วยใช่ไหมฮะท่านครับ
ใช่ค่ะเป็นรายเดือนด้วยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเรา
น้อยลงด้วย
อืม
เป็นรายปีสมัยปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นรายเดือนเพื่อเข้ากับยุคสมัยนะคะว่าทุกคนจะต้องมีการจ่ายชำระค่ารายเดือนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์นะคะค่าอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม อืม ครับ ในส่วนของเงื่อนไขกันบ้างครับ ในการที่เราจะมาปรับโครงสร้างหนี้กำหนดให้ผู้ให้กู้ยืมเงินเนี่ยนะครับที่จะมีการผ่อนชำระเนี่ยวาง process วางขั้นตอนวางกระบวนการเอาไว้อย่างไรบ้างครับ รายละเอียดเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยเข้ามาที่เว็บไซต์กยศเลยค่ะ
ครับ
ในเว็บหน้าเว็บไซต์กยศเราจะมีรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าเป็นการลงพื้นที่นะคะ ในเดือนตั้งแต่มกราเดือนนี้ค่ะ ไปจนถึงมิถุนายน สามสิบสาม จังหวัดนะคะ ซึ่งครั้งต่อไปเนี่ย วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมอยู่ที่อุตรดิตถ์
อา
นะคะ อยู่ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมอยู่ที่เชียงรายหอประชุมนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ อันนี้ก็คือเราลงพื้นที่แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บไซต์สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วนัดมาให้มาที่กยศได้
อืม ครับ
นะคะ ที่ตึก เอ เอ Capital ชั้นหกนะคะ ชั้นห้าค่ะ หรือไปที่อาคารรุ่งโรจน์นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ
อืม
ในวันราชการได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกอะไรเลยก็เดินเข้ามาที่กยศได้เลยทั้งสองแห่งปรับโครงสร้างหนี้ได้เลยค่ะ
อืม ครับ
และในในอนาคตนะคะ เราจะมีการปรับโครงสร้างหนี้แบบออนไลน์ด้วย หรือเราก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรมบังคับคดีนะคะ ที่มีสาขาทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ กรมบังคับคดีจังหวัดเนี่ย ก็สามารถเดินเข้าไปที่กรมบังคับคดีได้ แล้วก็บอกว่าอยากจะมาปรับโครงสร้างหนี้กยศเดี๋ยวเขาดำเนินการให้ด้วยค่ะ
นี่นะฮะทุกช่องทางช่วยผู้ที่กู้ยืมเงินกยศให้เรียกว่าสบายขึ้นเบาลงในการใช้จ่ายต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ และอย่างเงื่อนไขหรือว่าเอกสารที่ เอ่อ คนที่กู้ไปแล้วเนี่ยเขาจะอยากมีการที่จะปรับโครงสร้างหนี้อะค่ะ
อืม
เขาต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ
บัตรประชาชนใบเดียวเลยค่ะ
โอ้จบเลย
โอ้ ง่ายมาก
จบเลย
ง่ายๆ
อืม
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยค่ะ
อืม
ขอบัตรประชาชนใบเดียว ผู้ค้ำก็ไม่ต้องมานะคะ
อาไม่ต้องมาเลยอืม
ก็หลุดไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาเลยค่ะ หลุดไปเลยค่ะ เซ็นสัญญากับเราใหม่ปรับโครงสร้างหนี้ หลุดไปเลยค่ะ ผู้ค้ำ
โอ้โฮเป็นประโยชน์โดยตรงมากๆเลยอันนี้ดีที่สุดเลยนะฮะในส่วนของ
ใช่
กำหนดการในการที่จะลงไปปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้ที่เป็นลูกหนี้กยศเห็นบอกว่ามีถึงสามสิบสามจังหวัดด้วยในแต่ละจังหวัดให้ท่านลงรายละเอียดนิดนึงครับว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ยเราอยู่ประมาณสักภาคเหนือ
ครับ
นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะลงมานะคะ ตั้งแต่ กุมภาพันธ์นะคะ เราจะมีตั้งแต่พิษณุโลกนะคะมหาลัยพิษณุโลกวันที่สองถึงสี่กุมภานะคะ
อืม
แปดถึงสิบเอ็ดกุมภาเนี่ยเราจะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
อา
สิบสามถึงสิบห้ากุมภาเราจะอยู่ที่สกลนคร ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ครับ อา
ต่อมาเป็น สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภานะคะ จังหวัดอุดรนะคะ
ครับ
เราไปอยู่ที่มหาลัยราชภัฏอุดร
อา
นะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภานะคะ เรามาที่โคราชนะคะ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ครับ
นะคะ ต่อมาในเดือนมีนาคมนะคะ อีกสักครู่นะคะคือหนึ่งถึงสองเนี่ย
อามีนาไปไหนครับ
บุรีรัมย์ค่ะ เรามาที่บุรีรัมย์ที่ราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ
มีนาไปบุรีรัมย์ครับ
สี่ถึงหก มีนานะคะ เราไปที่อุบลนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล
อา อืม
แปดถึงสิบ มีนาเราไปร้อยเอ็ดค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
อ๋อ ครับ
สิบสามถึงสิบสี่ มีนาจันทบุรีค่ะ ไปที่ราชภัฏลำไพพรรณี
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ สิบหกถึงสิบแปด มีนาอยู่ที่ชลบุรีนะคะ อยู่ที่เทศบาลเมืองบ้านสวน
อืม ครับ
นะคะ
อืม
ไปชลบุรีครับ
ยี่สิบ ใช่ค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาไปที่ปราจีนค่ะ อยู่ที่โรงแรมทวารวดีนะคะ
อา ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาลพบุรีค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ
อา
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ค่ะ ลงไปที่ลพบุรีเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ราชภัฏเทพสตรีเหมือนกันนะคะ เรายืดออกไปนะคะ เพราะว่าเราจะให้การดำเนินการเราให้แล้วเสร็จนะคะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เนี่ยเราไปที่เพชรบุรีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ครับ
มาต่อด้วยเมษายนสักนิดนึงนะคะ
โอ
ก็คือหนึ่งถึงสอง
้
เมษายนเนี่ยเราไปที่กาญจนบุรีค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สี่ถึงห้า เมษายนอยู่ที่นครปฐมค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
นครปฐมครับ
นะ เจ็ดถึงแปด เมษายนนะคะ เราอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
อืม
วิทยาลัยนาฏศิลปะสุพรรณบุรีนะคะ
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ อยู่ที่สงขลานะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ
อืม
จบเดือนเมษาเราไปต่อที่พฤษภานะคะ หนึ่งถึงสอง พฤษภาเนี่ย เราอยู่ที่จังหวัดตรัง
ครับ
นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะ
อืม
สี่ถึงห้า พฤษภาเราอยู่ที่ชุมพร
อืม
โรงแรมลอฟมาเนียบูติกโฮเทลนะคะ สิบถึงสิบสอง พฤษภาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยตาปีนะคะ สามสิบเอ็ด ก็ข้ามไปถึงสองมิถุนาเนี่ย เราอยู่ที่นราธิวาส
อืม
นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ สี่ถึงหก มิถุนาอยู่ยะลาค่ะ
อืม
อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
อืม
และสุดท้ายปิดจ็อบด้วยที่
อืม
แปดถึงสิบ มิถุนายนนะคะ อยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ นี่คือสามสิบสามจังหวัด
ครบถ้วน
ตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
อืม
นี่คือเราลงพื้นที่ ถ้าใครไม่สะดวกอย่างไรนะคะ
ครับ
รอติดตามต่อไปคือเราจะมีออนไลน์ค่ะ ยิ่ง
ครับ
ค่ะ
สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เราออนเราลงไปพื้นที่พร้อมกับเปิดให้บริการที่กรุงเทพแน่นอน
อืม
นะคะจันทร์ถึงศุกร์ไม่ต้องไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ค่ะ
อืม
เดินเข้ามาเลย
ครับ
walk in เข้ามาเรารับทุกทุกท่านเลยค่ะ
อืมก็คือพร้อมยินดีให้ทุกคนเนี่ยมีการปรับโครงสร้างหนี้ที่จะได้ช่วยในเรื่องของการ
อืม อืม
เอ่อ ปรับได้เนาะ แล้วก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยทีนี้อยากจะทราบค่ะว่านอกเหนือจากนี้ยังสามารถไปติดตามข้อมูลได้ที่ไหนบ้างคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเผื่อคนที่สนใจอยู่เนี่ยเขาจะได้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วย
ครับ
ลงไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท สตีวเดนต์โลน ดอทโอ อาร์ดอท
อืม
ที เอช หรือเรามี TikTok นะคะ เรามี Facebook นะคะ เรามี Instagram นะครับ อ่า YouTube นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถติดตามได้แค่ค้นหาคำว่ากยศนะคะในช่องทางต่างๆนะคะ
อืม
ท่านจะเจอกยศแล้วเรามีการประชาสัมพันธ์ตลอดนะคะ
ครับผม วันนี้ต้อง
เอาบัตรประชาชนมาใบเดียวเลยค่ะ
ใบเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะอยู่ที่คุณผู้ชมแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ น้องๆที่เรียกว่ากังวลใจ
อืม
เรื่องราวของการเป็นหนี้กยศด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ ท้ายที่สุดครับ อยากให้ท่านเชิญชวน แล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมด้วยนะครับ ให้มาปรับโครงสร้างหนี้กันในส่วนของลูกหนี้กยศครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ จริงๆผู้กู้ยืมรุ่นพี่ทุกท่านนะคะ ที่เคยชำระอันนี้ก่อนอื่นเลยค่ะ ที่เคยชำระเงินคืนให้กยศนะคะ ทำให้กยศเรามีถึงวันนี้ได้ เพราะว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ
ครับ
แต่นะคะตอนนี้นะคะ ผู้กู้ที่ปัจจุบันนะคะ ถึงครบกำหนดชำระหนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมรุ่นน้องนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดท่านสะดวกนะคะ ท่านอยากจะมีติดขัดอะไรบางอย่างกลับเข้ามานะคะ แล้วมาปรับโครงสร้างหนี้เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้กู้ทุกคนจริงๆ รวมไปถึงนะคะ ผู้ค้ำประกัน
อืม
นะคะ วันนี้ทางกยศเองนะคะ
อืม
อยากเชิญชวนนะคะ ผู้กู้เราทุกคนนะคะ ที่ยังมีสัญญาอยู่กับกยศนะคะ กลับเข้ามาในระบบนะคะแล้วก็มาปรับโครงสร้างหนี้ด้วยกันเพื่ออนาคตนะคะ
อืม
รุ่นน้องต่อๆไปที่จะได้ รับโอกาสเหมือนท่านที่ได้เคยรับไปแล้วค่ะขอบคุณมาก
อืม
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณดรนันทวันวงศ์ขจรกิติค่ะ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
นะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
นี่นะครับ อย่างที่ท่านบอกจริงๆ รุ่นน้อง
อืม
จะได้มีเงินเพราะเป็นกองทุนหมุนเวียน
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าอย่าหนีหายนะคือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยไปคุยไปพูดคุยแล้วตอนนี้ก็คือดีมากๆที่มีการปรับโครงสร้างหนี้
นะครับ อย่าหนีหาย อืม
คืออย่างที่บอกค่ะพี่บอลว่าในการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปลดภาระผู้ค้ำประกันอ่าหนึ่งอันนี้ดีมากๆ
ครับ อันนี้ดีมากครับ
แล้วก็ผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด สิบห้า ปีคือยาวนานนะ
ผ่อนก็น้อยลงด้วยนะฮะจากที่เดิมเป็นรายปี
อ่า
ก
อืม
็มาผ่อนให้ตามยุคตามสมัยก็เป็นรายเดือน
ใช
นะครับการผ่อนก็น้อยลงอีกนะฮะ
่
และที่สำคัญคือแขวนเบี้ยปรับไว้ด้วย
ค่ะ อา
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ดี
ดีทุกฟังก์ชันเลย เพราะฉะนั้นน้องๆนะครับที่ดูรายการอยู่เนี่ยรีบเลย รุ่นน้องรุ่นต่อๆไปจากเราอีกก็จะได้มีเงินในการเรียนหนังสือกันนะฮะ กยศก็จะได้เดินหน้าต่อไปนั่นเองอืม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะในการเข้าถึงการศึกษาที่ดีมากๆสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยสำคัญสำหรับอนาคตอย่างมาก
ครับ ของประเทศไทยของเราด้วยนะครับ
อืม